Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยอยู่ใน ไอ ดี Server หกร้อย นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มนะครับผมหาเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ นะครับผมซึ่งเราก็ต้องการมันมากๆเลยนะครับผมการมาของแฟลชเนี่ยจะทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันดับในลานเอ้ยไม่ใช่อันดับในลานประลองอันดับในอันดับพลังนะครับผมในเซิร์ฟของเรานะครับน้องอินเตอร์นะครับเดี๋ยวไปดูทีมแป๊บนะครับได้เปิดทีมไปหรือเปล่าเอ้าไม่ได้เปิดครับแต่ว่าแฟดเนี่ยห้าดาวไปแล้วครับเต๋าเชอยู่ยาวครับผมเออแล้วเป็นกิวชื่อกิวนี่ลุงเอ็กเต๋าเชเฉยเลยนะครับโอ้อะไรครับเนี่ยโอเคครับผมมาได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะไปสุ่มกันนะครับท่านผู้ชมมาก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับแล้วก็ผมไม่ได้มาสุ่มแบบเยอะแยะอะไรนะครับผมมาสุ่มเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบใบเท่านั้นเองนะครับผมเออแล้วก็ผมจะมาสุ่มต่อด้วยนะครับแต่ผมอยากมาเปิดหัวโดยการลองดวงครับถือว่าเป็นการลองดวงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับโอเคครับผมจัดไปฮะสิบใบแรกครับผมไม่กดข้ามครับเรากดกำปั้นไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับผมมาไปกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้มาสิบใบที่สอง ร้อยแปดสิบใบมันจะได้ลูกแก้วไหมวะ <laughs> ร้อยสิบใบมันจะมีโอกาสได้ลูกแก้วไหมวะร้อยแปดสิบใบเนี่ยเออมาจัดไปครับมาลุยครับผมแบมไปหนึ่งทีครับต่อยอุกกาบาตไปโดยไซตามะของเรานั่นเองนะครับมาเรียบร้อยครับว่างเปล่าผมว่าเกลือว่ะเกลือจริงด้วยไม่รู้จะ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 อัปเกรดมันได้หรือเปล่านะหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะฮะใส่โนมาชินี่แช่นะครับผมไปฮะกดข้ามไปเลยครับจังหวะนี้แบรมไปครับผมโอ้โหพระเจ้าแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้ครับใส่โนมาชินี่แฉมาลุยครับผมสี่สิบใบครับผมยังไม่มีอะไรที่เกินความคาดหมายเลยนะครับ <laughs> มาออกไปก่อนแล้วก็สุ่มกันไปใหม่เลยนะครับผมใส่โนมาชิแน่แย่นะครับผมแล้วก็กดสุ่มไปเลยครับผมแปมไปแล้วฮะจังหวะนี้ปรีดปราดไปครับเรียบร้อยครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับต่อไปครับมาลุยกันเลยครับผม ใบที่หกสิบครับรอบที่หกสิบไป โลที่หกนั่นเองนะครับเออจัดไปเอ้ย โอ้โหมาผมว่ามารอบนี้แหละเพราะว่ามันเป็นรอบที่เจ็ดนะครับผมโลที่เจ็ดนะฮะมา แย่มาครับผมสุ่มไปเลยครับมาขอสีทองมาก่อนเลยเปิดหัวเออไม่มีเลยนะครับ เรียบร้อยอย่างเกลือ เอ้า ได้หินมาหนึ่งหินครับผมแล้วก็ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเคเซโนมาชินี่ แย่สุ่มไปเลยครับผม มาทองมาก็มันครบรอบที่แปดสิบนะครับทองมาครับผม หุบปากแล้วตั้งใจดูให้ดี คือคิเทมิดู แฟดประกายแสงนะครับผมเออเปิดเปิดหลอดครับเปิดหลอดครับแฟดประกายแสงครับเรียบร้อยเอ้าเป็นตัวนิวด้วยนะครับผมแล้วก็ก็ยังโอ้โหร้อยใบสุดท้ายโคตรเสี่ยวเลยทุกคน ร้อยใบสุดท้ายเนี่ย แต่ผมจะจบแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมในคลิปคลิปนี้เนี่ยเออจัดไปครับแล้วก็ว้าว ลูกแก้วแบมไม่มาครับผม <laughs> โอเค ไซโนมาชินี่ กดสุ่มไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับมาแล้วครับผม เฮ้ย มากดข้ามไปเลยจังหวะนี้มาปั๊ม โอ้โหอะไรเนี่ยจ้ากดออกมาแล้วกดเข้าไปใหม่ครับ เออมาอะไรสักหน่อยก็ได้นะที่มันเป็นของที่เราที่ต้องเป็นต้องใช้นะฮะกดข้ามไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผมแบมไปฮะ มาลุยกันต่อเลยครับผม ใส่ลงมาชินี่ บอทเทนเซ่นะครับผม ลุยฮะ แบมไปหนึ่งที โอ้ยไม่มีอะไรในกอไผ่อีกแล้วเหลือหกสิบใบสุดท้ายครับท่านผู้ชมโปรดจงส่งดวงมาให้ลุงยุทธด้วยนะครับผม โอ้โหได้หินมาอันเดียวครับหินฮีโร่มาอันเดียวครับแล้วเราจะเอาหัวลูกแก้วมาครับน้องเล็กของฉันเนี่ยยังต้องการจะได้รับการดูแลจากนายแล้วนะเออ สวยเด้ ครับผมแทงท็อปมาสเตอร์นะครับผม จัดไปเรามีลูกแก้วแล้วต่อไปนี่คือ ถ้าจะเป็นการบีเนี่ยเราต้องได้หินมาอีกอันหนึ่ง เพื่อที่เราจะไม่ต้องเปลืองนะครับ โอ้เทนเช่เย่ครับผมกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบเบ้าหน้าไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ขอแบบสวยๆจบแบบแน่นๆจบแบบเน้นๆได้ไหม เรียบร้อยฮะ โอ้อะไรเนี่ยทุกคน ก็ถือว่าเกลือจัดเกลือจริงนี่ครับ ใส่โนมาใช่ไหมโอเทนเช่นะครับผมปับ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  เรียบร้อยครับ ปาฏิหาริย์นะฮะ ขอดวงจากทุกคนนะฮะ ขอดวงจากท่านผู้ชมนะครับผม จัดให้ผมทีสักหนึ่งดอก แย่ เรียบร้อย กดข้ามไป อย่าหวังเลย อย่าหวังเลยที่จะได้หินสองลูกแก้วหนึ่ง ในหนึ่งร้อยแปดสิบใบ แย่อีกแล้วครับ <laughs> มาครับผมแบม จัดไป เรียบร้อย เศร้าใจจัดครับผมอีกสิบใบนะครับผมผมจะปลดได้เปล่าวะทุกคน โอ้ถ้าปลดไม่ได้นี่คือจบเลยนะจบเลยนะเออมาจัดไปน่าจะได้แหละเพราะว่ามันมีได้ได้ได้รับด้วยนะครับในกิจสุ่มสุ่มแฟดนะฮะกิจสุ่มแฟดนะครับนี่กิจสุ่มแฟดได้ อันนี้ โอ้ยเฮ้ย อ๋อได้สองอ๋อได้ปลดได้ปลดได้ปลดได้สบายครับผมเรียบร้อยฮะคือแบบ ลุงไม่เคยสุ่มร้อยเปลี่ยนสิบใบไงโอเคแล้วครับเล่น part หนึ่งไปก่อนสักสี่ห้าวันนะครับแล้วเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับผม part สองแล้วก็ปั้นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปปลดโชว์ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งทีมใน meta นี้ผมยังมองไม่ออกเลยนะว่าผมเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับผมจะเล่นแบบไหนใช้ทีมแบบไหนหรือจะเอาเมลชากาดมายืนแล้วผมจะถอดคิงออกไป อันนี้คือผมยังไม่รู้ว่าจะเล่นในแนวทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาปลดแฟดกันก่อนนะครับเออเรามาปลดแฟดกันก่อนนี่ปลดแฟดมาครับผมแล้วก็ปลุกตื่นมาครับ ปลุกตื่นแฟดประกายแสงแรงฤทธิ์มาเล่นกันก่อนนะครับเออเดี๋ยวจะหาว่า LUNG YUT เนี่ยไม่สุ่มแฟดลึก ไม่สุ่มแฟดหรือผมสุ่มอยู่แล้วครับผมพร้อมอุปกรณ์นะครับแต่ผมจะไม่ได้ยัดทีเดียวนะครับผมเออผมจะค่อยๆเล่นค่อยๆสุ่มไปนะท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ เอส เอส อาร์ ตรงนี้ ปลดตรงนี้ผมปลดได้ด้วยนะตรงนี้ผมปลดได้ด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยมาปลดก็แล้วกันนะครับผมทุกคนนี่เป็นไงแฟดประกายแสงแรงฤทธิ์นะครับผมนี่โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไปยืนในทีมหล่อๆหน่อยดิเอาไปยืนในทีมหล่อๆหน่อยดิท่านผู้ชมครับเออจัดทีมไปไหนแฟดของผมไปไหนนี่ เอาแทน เอาแทนแบบยืนแบบเท่ๆหล่อๆเออไม่ครบคออีกอะไรเนี่ย เออเนี่ยยืนแบบหล่อเท่แบบนี้ไปก่อนครับโอ้โห ถือดาบอย่างเท่นะครับโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้นะครับผมได้สุ่มไปหนึ่งร้อยแปดสิบใบปลดแฟดเป็น passive พิเศษหนึ่งได้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับในลานประลองก่อนที่จะจากกันไปนะครับเออโอ้โหผมยังยืนสองนะผมยังยืนสองนะขนาดยังไม่มีแฟดนะทีมก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่รู้เลยว่าจะเอาแฟดไปยืนในแบบไหนนะครับผมเออ โอเคครับผมทุกคนก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ